ตอนนี้นะคะก็ถึงอีกวันนึงนะคะที่เราต้องกลับบ้าน แล้วเนี่ย คือเมื่อตอนนั้นคืออาหารเช้าอะมันเปิดเจ็ดโมงถึงเก้าโมงใช่ไหม ตอนนี้เราอะ มากินตอนแปดโมง แล้ว ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องขึ้นห้อง และไปเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำต่อ พอว่ายน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จัดกระเป๋าออกเดินทาง
ไปไหนคะ
เราก็จะไป ไปสวนสัตว์หรือไปที่ไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวตามไปดูเนาะ
เดี๋ยว เจอกัน
ก็มาถึงสวนสัตว์กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเวลาเราเข้าสวนสัตว์ปกติเนี่ยเราต้องแบบจ่ายบัตรรับบัตรเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คนราคาเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยกำลังจ่ายบัตรอยู่ แล้วเขาก็จะวัดส่วนสูงให้เด็ก ก็จะมีซุ้มให้อาหารนะคะอยู่ตรงนี้ และตรงนี้นะคะคือแผนที่ แผนที่ของสวนสัตว์นะคะ ก็จะมีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ เขาก็จะมีเหมือนตารางโชว์อะ ช้าง บ่ายโมง ตรงก็เช้า สองโมงครึ่งเช้า แล้วก็ ตอนนี้นะคะขึ้นมาบนรถแล้วนะคะก็ เขาได้บอกว่า ถ้าเกิดว่าโซนเสือเนี่ยให้ฉี่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เสือดันขึ้นเปิดแล้วก็โยนอาหารใส่วางหน้าก็กลับมา
นั่งรถบัสเข้าไป
แค่ก่อน ตอนแรกที่เราจะเข้าตรงนี้จะเป็นป่าหมดเลยมีภูเขาแบบ ทางเข้าอยู่นี่ สวนสัตว์ ซาฟารี
โอ
ปา
้
ร์ค มาแล้วค่ะ
นี่นี่ทางเข้าแล้วสวนสัตว์ซาฟารี ปาร์ค เออนี่กวาง
เฮ้ยน่ารัก
ลูกกวางเอาให้
โอ้ยไม่ถึง
โยนไปดิโยนไปลูก
ไอตัว
เอาปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อยให้ลูกกวางปล่อยให้ลูกกวาง
ไอตัวใหญ่ เดี๋ยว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  คุณ
หมวกร่วงพอดี
โอ้ยไข่เจียว
มันไม่เคยออกมาแล้วลูก
โอ้
ตัวอย่างเบกอ่ะ
โอ้
โอ้โหตัวอย่างเบก
โอ้ยเตะตูด เตะตูด
ตัวอย่างเบกอ่ะ ใหญ่เวอร์
โอ้
มันมาตัวเดียวแล้วอ่ะมันมี
ใส่ถ่านกี่ก้อนครับเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่มาก
ไม่กัดใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยดูดิ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
โอ้โหตูด
ตูด
เห็นตูดเต็ม
นี่เนื้อทรายลูก
อุ้ยตัวเมียได้กินละโอ้ตัวเสือเสือโคร่ง
เดินขึ้นละ
ไหนอ่ะเสือโคร่ง เดนเจอรัสอันตราย
เดี๋ยวเลย
เดนเจอรัสอันตราย
นี่ Danger เออมอเตอร์
นู่นมันนอนอยู่ท้ายรถเลย
เคยเจอเห็นไหม
ว้าว
โอ้ตัวดู
ตัวอย่างแบกสองตัว ตัวอย่างแบก มันเลียต้นไม้อยู่ มันบอกว่าโอ๊ยขอกัดที่ฟันหน่อยที่ฟันเยอะกินเนื้อเยอะ
โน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 
โอ้โห
เดี๋ยวโนโนโนนี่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 เห็นไหม
เอ้ยเขาเอาอาหารมาส่งเหรอ
นี่ นี่ นี่ลูก
แม่ แม่เสือมันมองเราแบบ เสือมันมองเหมือนแบบอืมอาหาร อะไรอะมีคนเอาอาหารมาส่งเหรอ ช่วยด้วย
มาแล้วเดี๋ยวโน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 มาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วลูก
บอกว่าดักหน้าประตูนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่าอย่าเพิ่งแบบลอยมาแบบทุบกระจกมาแบบปุก อย่าทุบกระจกมา
อ๋อเจ้าหน้าที่
ถ้าทุบกระจกเนี่ยหนีไม่ทันแน่นอน โอ้โหทำอะไรกับตัวเมีย แกทำอะไรกับตัวเมีย
โอ้ ไลออน
นี่เจ้าแห่งราชสีห์
ดูดิไข่เจียวนี่นี่นี่ ดูดิ
เจ้าแห่งราชสีห์
โอ้ยสามตัว
โอ้โห
ตัวผู้ไอ้นี่ตัวเมียโอ้โห
ไอ้ตัวนั้นมันยังเป็นไอ้นั่นอยู่ผสมพันธุ์ไอ้ตัวเนี้ยมันห่วงไอ้ตัวเนี้ยอยู่
อ๋อ
มันเพิ่งจะผสมพันธุ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ
ไอ้มีมีขนมีตัวผู้ใช่ไหมครับ
เสือพวกนั้นเป็นแค่ลูกด็อก
เหมือนคนเดียว
นี่เกิดเรื่องอะไรเนี่ยเราไม่ใช่เบคอนนะ
เอ้ยมันเดินตามรถด้วย
คือแบบเราเอาเนื้อไก่มาโยนใส่มันมัน เอามาล่อมันน่ามันน่าจะวิ่งไปที่อื่นนะ ฉันจ้องอยู่เนี่ยเขาเขา ชอบไหมคะบอก เสือดาวต่อไปมันก็จะกลายเป็นเสือพระจันทร์
นี่
เหมียวเหมียวเหมียวมานี่หน่อยคุยแม่จะเกิดเกิด
สวัสดีครับ
เกิด อยากโยนะอยากโย
ยื่นเลยยื่นยื่นยื่นเออ
แอมอร่อย
โอ้ยเนี่ย
อ้าว
ต่อไปตัวที่เราต้องวัดดวงค่ะว่าเราจะโดนยีราฟอมไหม คือตอนยี ไม่ต้องเอายาเข้ามาใกล้อย่างนี้ก็ได้ สวยสวย
มาทางนี้แล้วแม่ โอ้ โอ้ย จุลศิษย์ปาร์ค
หมดแล้ว
นี่นี่นี่
จับได้จับได้
ลูกกระตาใหญ่มาก
เจ็บไหมลูก
มันขโมยหนูหมดเลย ไม่ใช่ นิสัยแย่
เดี๋ยวนี่
ออกแล้ว
หมดแล้วครับ โอ้โห
ดูดิลูกมาแล้วป่ะ
หลังจากที่เราโดนยีราฟฟัดกับเฟี้ยจนเราตายกันหมดนี่ใครเจอวันนี้
เราเข้าไปดูจระเข้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปเข้าไป โหท้องมัน เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบเงาเงาอ่ะ ตัวอย่างเบ้ง น่ากลัวมากเลยขอขึ้นหน่อย นี่คือบ่อจระเข้ บ้านน่ะแต่ไม่ ตอนนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะโอ้โหแม่น้ำไหลแบบ หลังจากเราล้างมือมันแล้วนะคะเราก็จะรู้สึกแบบ เจ็บนิดๆแต่ไม่เจ็บ
เจ็บมากไหมลูกตกถอยหลังล้มล้มเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้เจ็บมากหรอกค่ะแม่ น้ำนี่มันมีจระเข้นะ ที่นี่เนี่ยมีอากาศร้อนหน่อยนะคะ คือบางคนต้องแบบต้องใส่หมวกเฮ้ยเต่ายักษ์เต่ายักษ์ใช่ไหมดูหน้ามันหน้าแบบ หน้าเกรงขามมาก เดี๋ยวแป๊บนึง เต่ายักษ์ ดูลิงไง คะ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
เขาจะโชว์ยังไง
เหมือนแบบเราได้มา
ให้ไปช่วยงานวันอาทิตย์เราไปไม่ได้เราก็
วันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับรางวัลนะฮะได้เลยนะครับผม
เคยมีภาพที่เดินเนี่ย
ตัวครับ นั่งเลยลูกไม่ต้องกลัว ยังไม่จบนะครับ ไม่เข้าครับผม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้นั่งช้างนะคะ
เข้าสองประตูเลย
เดี๋ยวรูปจะมาตอนปิดจบนะคะ เมื่อกี้คือได้นั่งช้างแล้วแบบมันความรู้สึกเหมือนมันจับเชือกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณด้วย
เรียบร้อยครับผม เอาละครับผมความสามารถของช้างน้อยแสนรู้ในรอบนี้นะวันนี้เดินทางมาถึง
แล้วบอกอะไรรู้ไหมอ่ะ
ถูกใจอยากจะมอบรางวัล
คือพอขี่อ่ะคือแบบเดี๋ยวรูปมันจะมาตอนจบนะคือมันจะรวบรวมรูปอ่ะ แล้วรูปจะมาตอนจบนะคะคือเมื่อกี้แบบนั่งแบบ เหมือนจับเชือกอ่ะแล้วเอาช้างสองตัวมามัดกันอ่ะกลัวหลุดมากเลยแล้วก็แบบ ยิ้ม
ขอจะได้